กองทุนสื่อหนุนสร้างซีรีส์ คลินิก Fix ใจ ปรับมายด์เซ็ตคนไทยเข้าใจปัญหาสุขภาพจิต ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทุนสื่อและแอฟลอทอไฟอินเตอร์มีเดียแถลงข่าวเปิดตัวโครงการผลิตซีรีส์ คลินิก Fix ใจ จับประเด็นร่วมสมัย เยียวยาสุขภาพใจให้สังคม กำกับการแสดงโดยบัณฑิตทองดีย้ำแนวทาง สื่อสร้างสรรค์สร้างการเปลี่ยนแปลงสังคม ณ โรงแรม TK Palace Hotel โครงการผลิตซีรีส์ คลินิก Fix ใจ Fix You Fix Me ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเสริมสร้างสัมพันธ์และลดความรุนแรงในครอบครัว โดยทีมผู้สร้างมุ่งจับประเด็นทางสังคมที่เกิดจากปัญหาสุขภาพจิตในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริบทสังคมที่ลดทอนคุณภาพชีวิตของผู้คนในทุกช่วงวัย และนับวันจะทวีความรุนแรงขึ้นทั้งปริมาณและผลกระทบใน วงกว้างโดยหยิบยกประเด็นปัญหาสุขภาพจิตที่เชื่อมโยงกับความรุนแรงในครอบครัว เป็นแก่นแนวคิดหลักในการสร้างละครชุดเรื่อง คลินิก Fix ใจ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิต โดยเฉพาะประเด็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสในสังคมไทย ซีรีส์ดราม่าแนวอบอุ่นหัวใจเรื่องนี้ กำกับโดยบัณฑิตทองดีผู้คร่ำหวอดในวงการมาอย่างยาวนาน เป็นผู้ดูแลทิศทางและคุณภาพของโปรดักชัน ทั้งในเรื่องของ scene design และทิศทางการกำกับการแสดงให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกองทุนสื่อ นั่นคือ สร้างสรรค์สื่อที่ดูสนุก ปลุกพลังเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม ทั้งนี้ทีมผู้สร้างได้คำนึงถึงประเด็นด้านจิตวิทยาที่อ่อนไหวในการนำเสนอต่อสาธารณชน และได้รับเกียรติจากรส.
นายแพทย์ สุริยเดลทรีปาตีกุมารแพทย์เฉพาะทางด้านเด็กและวัยรุ่น ได้มาเป็นที่ปรึกษาพิเศษของโครงการ เพื่อประเมินความถูกต้องเหมาะสมด้านจิตวิทยา ให้แน่ใจได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะให้ทั้งสาระความรู้ และทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับประเด็นด้านสุขภาพจิตในสังคมไทย สำหรับทีมนักแสดงมากฝีมือผู้ร่วมถ่ายทอดบทบาทที่เต็มไปด้วยมิติทางอารมณ์ และเส้นเรื่องที่น่าติดตามนำโดยฐิสาวริธิสาลิมทันมหิตสอนกับบทบาท หมอรัน จิตแพทย์สาวผู้กลับมาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แต่ได้ก้าวผ่านปัญหาด้วย เอมพัตตี หรือพลังของความความเห็นอกเห็นใจกันในสังคม รวมด้วย ป๊อปถากูลการทิพย์กับการก้าวเข้ามารับบทเป็นแพทย์เป็นครั้งแรก ในบทบาท หมอท็อป คนรักของหมอรันที่ต้องเผชิญกับจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์ที่คละเคล้าทั้งปมทางจิตวิทยา และปัญหาต่างๆ บนเส้นทางความรักและเข็มเข็มคุณบรรพันธ์รับบท ครูป้อง ชายหนุ่มผู้ทำงานครูอาสาและเป็น safe zone ให้กับเด็กๆใน บ้านรังนก ซึ่งถูกสังคมหลงลืมนอกจากนั้นยังมีทีมนักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กที่ร่วมประชันฝีมือ โดยเฉพาะเด็กๆทั้งเจ็ดคนในบ้านรังนกเป็นบทบาทที่สะท้อนจากสังคมชายขอบอย่างแท้จริง คละเคล้าทั้งน้ำตารอยยิ้มและความอิ่มเอมใจในการเยียวยาซึ่งกันแอและกันกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และบริษัทแอร์ฟอร์ลอทอไฟอินเตอร์มีเดียจำกัดคาดหวังว่า ซีรีส์ คลินิก Fix ใจ จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อสร้างสรรค์ที่ส่งเสริมสุขภาวะทางจิตใจของเด็ก เยาวชนและครอบครัวไทยอย่างยั่งยืนสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของซีรีส์ได้จากทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของโครงการ ทั้งแฟนเพจ Facebook TikTok และ YouTube ภายใต้ชื่อ คลินิก Fix ใจ
ครับ
อาถามถึงโปรเจกต์นี้เลยค่ะ
ครับ
ซีรีส์ใช่เป็นซีรีส์หรือเป็นละครอ่ะเป็นซีรีส์ซีรีส์
ซี
ซีรีส์
สั้นๆป่ะ
ซีรีส์สั้นๆค่ะ
ซีรีส์
ซี
หก
อ่า
ซั่น
ตอน
หกตอนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คลินิก Fix ใจ
ครับผม
มันมายังไงอะไรไงที่ไปที่มาของโปรเจกต์นี้ อ่ะพี่ป๊อปแล้วก่อนก็ได้
อ่าที่ไปที่มาของโปรเจกต์นี้ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าโปรเจกต์ที่แบบเขาเรียกเป็นละครน้ำดีดีกว่าที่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 สร้างมาเพื่อแบบอ่าเกี่ยวกับเรื่องอ่าปัญหาสุขภาพจิตตอนนี้ซึ่งซึ่งตอนนี้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจากที่ฟังมานะฮะซึ่งมีปัญหาการฆ่าตัวตายซึ่งใกล้เคียงอันดับสองแล้วอันดับแรกจะเป็นอุบัติเหตุที่ที่ทำเป็นสาเหตุทำให้คนเสียชีวิตมากที่สุดอันดับที่สองเนี่ยโรคซึมเศร้าเนี่ยเริ่มมาละเริ่มจะขึ้นเป็นอันดับสอง แซงโรคอื่นละครับซึ่งซึ่งผมว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาที่น่ากลัวมากแล้วก็ ทางนี้ก็เลยมีโปรเจกต์ที่ที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อช่วยเหลือสังคมเพื่อให้คนได้ดูและนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนำไป Fix you Fix me ก็คือช่วยช่วยซ่อมทั้งครอบครัวครับอะไรประมาณนั้น
พี่สาทำเรื่องโปรเจกต์นี้ได้ไหม
ค่ะก็
อย่าอย่างที่ที่พี่ป๊อปบอกไปนะคะแล้วก็เอ่อเป็นโปรเจกต์ที่จะเป็นประโยชน์กับคนดูค่ะคือเป็นเพื่อสังคมแล้วแล้วก็คิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้มากขึ้นคือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเรื่องโรคซึมเศร้าหรือว่าเอ่อสภาวะต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับปัญหาทางจิตอะค่ะคือใกล้ตัวมากขึ้นแล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นเนี่ยอายุน้อยลงขึ้นเรื่อยๆค่ะก็คือทำให้มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อที่อย่างที่บอกว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ชมก็จะได้รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็จะได้แก้ไขหากว่ามีผู้ป่วยที่อยู่ใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ อืม
ก็อย่างคล้ายๆที่พี่สาเลยครับก็ในสังคมปัจจุบันครับปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเยอะมากแล้วก็ใกล้ตัวเรามากซีรีส์เรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่ออยากให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเรื่องจิตอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็หยิบนำไปใช้จากอ่าซีรีส์ที่เราสื่อทำขึ้นมา
ซีรีส์มันชื่อว่าอะไรอ่ะที่สา
คลินิก Fix ใจ
คลินิก Fix ใจ Fix
คลินิก
ครับ Fix you Fix me ครับผม
Fix you ขอโทษค่ะ
ครับผม
เรื่องเรื่องราวเป็นอย่างไรแต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไงอะครับ
อ่าก็คือตัวอ่านเริ่มจากที่สาก่อนคุณหมอ
ค่ะ อ่าทิสาเป็นเป็นคุณหมอรันค่ะก็ในเรื่องเนี่ยหมอรันก็จะเป็นจิตแพทย์ที่เป็นจิตแพทย์เองแล้วก็มีปัญหาโรคซึมเศร้าเองด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม เป็นจิตแพทย์ที่มีปัญหาเอง
หาเรื่อง
ใช่ค่ะ
คือคือ
มีปัญหาโรค
ป่วยเองครับ
ป่วย
เป็นผู้ป่วยเอง
ใช่เป็นผู้ป่วยเองด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่แต่ก็เรื่องเรื่องนี้นี่เหมือนจะเป็นเรื่องจริงเมื่อกี้คุณหมอที่พูดบนเวทีอ่ะคุณหมอก็บอกที่บอกมีเพื่อนเป็นจิตแพทย์แล้วคุณหมอจิตแพทย์ก็เป็นซึมเศร้าเอง
ค่ะ
ครับผมแล้วแบบมันคือเรื่องจริงที่แบบเอามาทำเป็นละครด้วยซึ่งซึ่งอย่างที่บอกว่าเขาเรียกว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเข้าถึงได้แบบสามารถเข้าถึงได้ทุกคนแล้วแล้วเป็นอะไรที่น่ากลัวโอเคเอ้ยพูดถึงเรื่อง character ไปไกลละเอาตัวผมรับบทตัวผมรับบทหมอท็อปครับหมอท็อป
เออมันก็มาแล้วแบบ
หมอท็อปหมอท็อปก็จะมีปัญหาทุกคนก็จะมีปัญหาของตัวเองหมอท็อปนี่รับบทหมอท็อปหมอท็อปเขาจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
personality แบบ narcissist narcissist คือเหมือนอ่ะเขาก็จะเป็นแฟนกันเป็นแฟนกับหมอรันคือเป็นแฟนกัน narcissist คืออ่าเอาตัวเองเป็นใหญ่คิดว่า
เอง
อ่าคือเขามีความหวังดีคิดว่าสิ่งนี้ถูกนะแต่คือต้องบอกว่าอ่าแฟนตัวเองอะผิดเช่นเช่นตัวอย่างเช่นแบบอ่ะเธอฉันว่านะใส่นาฬิกามือขวามันถูกนะเธอใส่มือซ้ายได้ไงใส่มือซ้ายมันผิดนะคือมันไม่ใช่การแชร์ความคิดกันว่าแบบนี้น่าจะถูกนะคือมันบอกว่าตัวเองถูกแต่แฟนตัวเองอ่ะผิดคนอื่นทำผิดแต่ตัวเองถูกแต่ด้วยความเขาเรียกว่าอะไรด้วยด้วยความหวังดีใส่มือขวามันดีนะมันถูกแล้วเธอใส่มือซ้ายมันผิดห้ามใส่อะไรเงี้ยคือมี character ประมาณนี้ครับเราต้องแบบก็ต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่ม
ของผมจะอ่ารับบทเป็นครูป้องครับครูป้องก็จะเป็นครูจิตอาสาที่จะอยู่กับน้องๆในในโรงเรียน ก็จะเป็นคนที่คอยดูน้องๆในแต่ละบ้านว่าน้องมีปัญหาอะไรมาแล้วก็ดึงน้องๆครับเข้ามาอยู่ร่วมกันแล้วก็ อ่าคอยรับฟังคอยเยียวยาน้องๆไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีให้กับ
อืม
คุณหมอ
พูดอะไรอ๋อเป็นแผนกเยียวยาอันนี้เป็นแผนกปัญหาเป็นตัวสร้างปัญหา
เยียวยา ครับผม
เส้นเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะที่สาซีรีส์เรื่องละครเรื่องนี้
ค่ะก็คือเอาจริงๆหลักๆก็คือปัญหาสุขภาพจิตนี่แหละค่ะแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีปมเป็นของตัวเองแล้วก็ก็จะมีเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วยแล้วก็จะมีเอ่อของน้องๆเด็กๆทั้งเจ็ดคนนะคะที่ที่แต่ละคนเนี่ยได้เจอปัญหาทางครอบครัวหรือว่าสิ่งที่เขาเจอมาแต่ละคนเนี่ยจะต่างกันนะคะก็
ครับ
อยากให้ทุกคนได้รอรอดูค่ะว่าเอ่อเรื่องราวของแต่ละคนเป็นยังไงเพราะว่าพี่สาวว่า เนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เป็นปัญหาที่พบเจอได้ในสังคมนี้จริงๆในปัจจุบันนะคะ
ว่าคุณหมอป่วยซะเองทีนี้
คุณหมอป่วยซะเองครับ
มันมันมันจะยังไงครับมันวิธีคนที่คนดูจะ
คุณหมอป่วยซะเองคือ อ่าอย่างตอนแรกผมปรึกษาคุณคุณคุณหมอจริงๆอะครับที่เขาเขาถือว่าตอนเนี้ยมันยังไม่เรียกอาการป่วยเป็นเป็น personality ที่เรียกว่าอ่า
ภาวะ
narcissist ก่อน แต่ว่าเป็นสามารถป่วยได้ในอนาคตเช่นแบบเริ่มสร้างปัญหากับคนอื่นละเริ่มแบบตัวเองไม่มีเพื่อนละแต่ผมว่าตัวเองเนี่ยตัว personality เงี้ยมันจะไม่รู้ตัวเองหรอกครับว่าตัวเองมันมันมีปัญหาแบบนี้มันเป็นปัญหานะ แต่สามารถที่จะเข้าปรึกษาแพทย์ได้ได้โดยที่แบบบุคคลรอบข้างหรือคนในครอบครัวต้องแบบผลักต้องพาไปละต้องพาไปละเพราะตัวตัว character แบบเนี้ยมันไม่รู้ตัวเองหรอกว่ามันจะเป็นปัญหาหรือเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สามารถเป็นโรคได้ในอนาคต
แปลว่าคนทั่วไปตอนนี้ก็ต้อง
ต้องดูแลต้อง
เอ๊ะต้องมีความรู้ในเรื่องพวกนี้นิดนึงเพื่อจะได้สอดส่องมองคนรอบข้าง
ใช่ผมว่าใช่แล้วแบบเอ่อเราเราต้องยอมรับบางทีบางคนไม่ยอมรับหรือคิดว่าการเข้าหาจิตแพทย์อะไรปรึกษาเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองดูแปลกแต่ผมว่าไม่เลยสังคมเดี๋ยวนี้เราเปิดใจได้พวกผมว่าต่างชาติอะไรเขาเข้าหาจิตแพทย์เป็นเป็นเรื่องปกติคนไทยอ่ะอย่างมากตอนนี้ก็เข้าวัดเข้าวาแต่ผมว่าบางทีเราพบจิตแพทย์โดยตรงอ่ะมันจะมันจะตรงมากกว่าบางทีเราต้องการแค่คนรับฟังอ่ะมันก็จะดีแล้วอะไรเงี้ยจิตแพทย์เขา เขาทำงานมาด้วยทางนี้โดยเฉพาะเขาสามารถรักษาเราได้ ด้วยแบบทางแบบโดยตรงนะครับ
สุดท้ายละครมันจะบอกทางออกของปัญหาไหมครับ
ผมว่าบอกบอกอยู่แล้วครับผมว่าตอนนี้เราเรายังไม่ได้เห็นบทโดยละเอียดว่าเรื่องจะเล่าตั้งแต่ต้นจนจบยังไงแต่ผมว่าเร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 าโชว์ปัญหาแล้วในเรื่องในเรื่องเราโชว์ในเราโชว์วิธีแก้ปัญหาอยู่แล้วครับ
คือยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำยังไม่ได้
ยังค่ะยัง
ยังอ๋อนี่เพิ่งเริ่มโปรเจกต์
ใช่
ครับผม
ก็จะเริ่มถ่ายต้นปีหน้า
ต้นปีหน้ามีทั้งหมดหกตอน
หกตอนใช่ค่ะ
เราจะได้ดูกันช่วงไหนที่ยังไงน่าจะ
อืมในช่วงก็เราเริ่มถ่ายต้นปีหน้าก็น่าจะไม่ใกล้ๆแหละครับตอนนี้เรายังไม่ทราบครับผม
รู้ไหมครับว่าช่องทางออกอากาศยังไงติดตามได้ทางไหนยังไงรู้ยัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางโซเชียลทุกโซเชียลแน่ๆครับแต่ว่าทางทางช่องไหนทางทางพี่เขายังไม่ไม่ไม่ได้แจ้งด้าน
รอติดตามผ่านเพจครับ
ทางโซเชียลแล้วก็ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราแจ้งอีกที
ได้ผู้กำกับมือหนึ่งมาช่วยกำกับด้วย
ใช่ครับ ใช่ผมเคยร่วมงานกับพี่ออส
เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ happy มีความสุขมากครับแต่แต่คราวนี้จะมาคือตอนกำกับกับตอนทำงานกันมาก่อนก็เป็นละคร happy สร้างสรรค์อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็แบบคือเรื่องนี้อาจจะแบบเข้าตัวนี้อาจจะเข้าในโหมดแบบซีเรียสแล้วอะไรเงี้ยครับก็ผมเชื่อในงานของพี่ออสอยู่แล้วว่าจะผลิตออกมาเป็นมีคุณภาพแน่นอน
เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างป๊อปกับทิสาเคยร่วมงานกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มาก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่เคยครับ
ยังค่ะยัง
ครับ
คนละช่องเลยนะจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ครั้งแรกเลยกับ
ครับ ครับผม
คือกับพี่ออสก็ครั้งแรกแล้วก็กับ
กับพี่
น้องเขตก็ครั้งแรกเหมือนกันค่ะคือ
คนครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ
ทุกคนก็คือเหมือนเริ่มงานกันครั้งแรกเหมือนกันค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เช่นกันครับครับผม
ค่ะเพราะว่าเชื่อว่าบทแล้วก็ character เรื่องนี้คือยากทุกตัวละครนะคะก็
อืม
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
มีโอกาสไปเวิร์กช็อปกันบ้างสำหรับตัว
ครับ
ยังเลยอะค่ะ
ละคร
ยังครับคือวันนี้ก็เหมือนเจอกันการเจอกันครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรก
แรกของของพวกเราอะครับ
อ่ะงั้นฝากกันเลยครับสำหรับคลินิก Fix ใจจะได้ติดตามกันปีหน้า
ค่ะก็เอ่ออย่างตอนเอ่อก่อนอื่นที่สาก็ขอฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะคลินิก
ได้
Fix ใจนะคะก็เป็นละครสร้างสรรค์สร้างสรรค์สังคมเนาะแล้วคิดว่าทุกคนคุณผู้ชมนะคะจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้แน่นอนแล้วก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตแน่นอนนะคะแล้วก็ขอฝากตัวที่สาเองด้วยนะคะก็เป็นอีก
อืมครับผม
character หนึ่งที่จะตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะฝากหมอรันด้วยค่ะ
ครับก็ก็ก็ขอฝากอ่าละครเรานะครับคลินิก Fix ใจ Fix You Fix Me นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นละครน้ำดีที่เราสามารถดูได้ทั้งครอบครัวเป็นผมว่าเป็นละครที่ควรดูดีกว่าแล้วก็เราเราสามารถนำมาปรับใช้กับครอบครัวนำมาปรับใช้กับเพื่อนฝูงคนรอบข้างอ่าสิ่งที่ดีเราเราเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆเช่นครอบครัวกลุ่มเพื่อนและสังคมเราก็จะดีตามครับผม
ก็ฝากด้วยครับอ่าคลินิก Fix ใจครับก็อยากให้ทุกคนได้ได้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงกับปัญหาสุขภาพจิตมากขึ้นครับเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนหยิบยกไปใช้ได้ไม่ไม่น้อยไม่มากไม่น้อยก็ดีครับก็ยังไงก็ฝากด้วยครับวันอ่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของผมที่เล่นกับพี่สองคน
ครับ
อาจจะเกรงๆหน่อยครับเพราะว่าผมมาจากเวทีประกวดครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ